เออ เอาแล้วครับพี่น้อง อีช่อนอีช่อน พอหล่นไปเลย เอาพี่ก็ถือครับพี่น้องพี่ก็ถือ อุ้ยก็คอกันก็คอคอ ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับผม อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศเขาเขียวๆครับวันนี้ สิพาท่านผู้ชม ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดปลาครับ เดี๋ยวสิมาลองใส่เบ็ดเบิ่งครับบ่ฮู้สิมี โตบ่ ได้ให้เบิ่งหมายด้วยครับ นี่ครับผม เขากำลังงามเลยครับผม โอ้ดวงอาทิตย์ ผมก็จะใส่แถวนี้แหละครับโอ้ยยามไปทางพุ่นครับ ต้นไม้สูงๆพุ่นตรงไปทางพุ่นเด้อครับ เขาถ่วมหัวแล้วครับผม เหยื่อที่ใส่ นี่ครับ ใส่เดือนครับ ใส่เดือนคดเนาะ มันได้ไปทางหญ้าครับใส่ไปด้านเจ้าของครับ หญ้าก็ไม่ได้ทาง โอเคครับผม เพื่อว่าเป็นการ เสียเวลา ลุยเลยครับ นี่ผมปักไว้แล้วนี่ หกเถอะเนาะ นี่ครับใส่ไปแล้วสองคัน ลักษณะการใส่ก็สิประมาณนี้นะครับเฮียใส่เดินแบกหญ้าจักหน่อยครับมันหก ใส่สองฝั่งเลยครับ นี่ครับอีกคันหนึ่ง วันนี้ใส่ก็ประมาณ50คันได้อยู่ครับ โอ้หนังยาวถึงคุณ โอเคครับผมขอใส่เบ็ดก่อนครับเดี๋ยวสิคำก่อน กะ เดี๋ยว ตอนแรกเข้ามาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ได้เนาะ ใครมายามนำกันเด้อครับ เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับตุ๊ต๊ะพาลุยด้วยนะครับ ทั้ง ช่อง YouTube ตุ๊ต๊ะพาลุยแล้วก็เพจ Facebook ตุ๊ต๊ะพาลุยที่กันนะครับผม โอเคครับ โอเคครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม หลังจากเมื่อวานที่ใช้เบ็ดไปนะครับ ครับผมพอดีไฟ มีปัญหาครับผม ยามแค่รอบเดียวก็ได้ 2-3 ตัวนะครับผมปลาดุก ปลาคอนะครับผม แล้วก็มื้อนี้ก็เลย ต้องมากู้แต่เช้าครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผมว่าสิมีตัวบ่ หมอกยังหนาครับมื้อนี้ บรรยากาศยังงามเลยครับ อากาศเช้าๆครับปุ่นเสียงพระ ลั่นระฆังลังของ ลั่นของลั่นระฆังพอดีครับผม เดี๋ยวกู้นำกันครับ หลังแรกไม่ตัวบ่นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย หลังแรกบ่ถือครับ หมอกลงอย่างหนาเลยครับพี่น้อง เอ้ยอิหยังนี่ เอ้ย แม่นปลาบ่ เฮ้ยถือครับพี่น้อง พี่น้องถือครับ ปลาคอปลาคอโอ้ย เฮ้ย ปลาคอครับพี่น้อง ตัวที่หนึ่งของเช้านี้นะครับผม เจ้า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  อยากถ่ายก็อยากถ่าย ลำบากครับ มีผู้ใดถือกล้องให้ ของยังแล้วเนี่ย หลุดครับ เสียดายเสียดาย เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ ปลาอย่างน้อยเลยน้องปลาคอปลาคอปลาคอ ปลาคอพี่น้องปลาคอ โอ้ใสสวยครับ ทำไมหัวหล่นไปเลย อ๋อน้องพี่กระถือครับพี่น้องพี่กระถือ โอ้ยปลาคอกันปลาคอปลาคอ โอ้ ถือสองฟังเลยครับ โอ้ เอา หลุดซะหน่อยไปเนี่ย พันหยา หวานหวานหวาน หวานครับสองตัวติดขางกันเลยครับ จัดการกันนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง หัวเหลือนไปเลย กัดกันดื้อ ปวดยากเถอะ มันครับมัน ดีแล้วครับพี่น้อง ใช่ละ ติดอีกแล้วติดอีกแล้วไอช่อนไอช่อน ไอช่อน ไอ อันนี้เป็นเงี้ยเป็นไงครับ ปลาเกลือปลาเกลือ โอ้มัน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  เอาไว้นี่กัน โอ้ โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปลายัง พันละมองเลย ช่อนครับไอช่อน ออกยังได้ระบาดเลย ช่อนนี้ครับช่อนนี้ สาธุอย่าหลุดเด้อ โอ้ยได้แล้ว ได้แล้วครับได้แล้วครับ โอ้ หมานมาครับพี่น้อง อีช่อนอีช่อน โอ้ย ปวดเลยปวดเลย ปวดเลยปวดเลย ปวดบัวครับพี่น้อง ตาแตก สวยๆครับสวยๆ ยอดครับ มัน โอเคครับผม มาสรุปผลงานกัน ตายป่ะเนี่ย นี่ครับ ที่ได้มาคืน ไอ้ดุกครับไอ้ดุกลูกใส่สวย เอ้า มาใส่นะ มาใส่
อยู่นี่จ้ะ
เราสินับให้เบิ่งนะครับทั้งตัวน้อยตัวใหญ่
อันนี้สี่
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ปลาคอย มันนี่ปลาดุกไง
ยังมือเบิดยังมือเบิด นี่ แยกตัวเป็นตัวตาย ไอช่อน ต้นสวยๆครับหนึ่ง สอง สาม เฮ้ยบ่ตายสี่ ห้า
เมื่อ
ไปนะ
กินไปเนี่ย
หก เจ็ด แปด ไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก
เพื่อกินกาแฟบ่เนี่ย
เก้า 10เดี๋ยว เดี๋ยวตัวเป็นกัน ปลาดุกสอง 11ปลาดุกสาม ปลาดุกสามปลาดุกสาม เป็นเรื่องอะไร ปลาดุกสาม 12 13ตัวเป็น3ตัว ยังตายปะเนี่ย ตาย14 15 16 17
นี่ยังไม่ตายตอนนั้นนะปลาหมอ
18 19 20เมาปะเนี่ยบ่เนาะ21 22 23 24 25 26ตัว เย้ ตั้งแต่26ตัวครับพี่น้อง
โอ้คือได้หลาย เงินได้บ่
26ตาย คือ สองถุงครับ26ตัวครับ สำหรับเช้านี้ก็ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเข้าบ้านกันครับกลับบ้าน เริ่มไปเลย ก็ท่านผู้ชมเขาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับตุ๊ต๊ะพาลุยด้วยครับเพื่อจะได้เห็นคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ โอ้
ตัวคือว่าใส่เสื้อ
ได้ปลาคอตัวนึงอ่ะ หน้าปลาคอตัวนึงอายุหำนะ